ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบคุณมากๆ
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อยครับ
อย่าลืมนะครับพบกันเป็นประจำแบบนี้
ครับ เวลาพูดถึงอาหารขึ้นมามันก็มีเรื่องราวของการ ทำยังไงให้อาหารมันเหมือนเดิมตลอดเวลาแล้วมันร้อนด้วย
เคล็ดลับ ถูกต้อง
ก็เลยมีเคล็ดลับของการ
อุ่นอาหารคุณผู้ชมเหมาะกับพวกเรามากเลยเคล็ดลับในการอุ่นอาหารอย่างแรกครับเฟรนช์ฟรายหรือของใกล้เคียงแบบนี้เวลาค้างคืนปั๊บเนี่ยเป็นอาหารที่คนทั่วไปมักจะไม่รู้วิธีการอุ่น
อุ่น
เออใช่ใช่
เมื่อนำเข้าไมโครเวฟคุณผู้ชมนะฮะจะได้เฟรนช์ฟรายกลายเป็นนิ่มๆ
ไม่อร่อย
วิธีที่ถูกต้องที่สุดคือนำไปผัดกับน้ำมันมะกอกเล็กน้อยในกระทะ ด้วยไฟอ่อนๆคั่ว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 ก็จะกลับมาได้เฟรนช์ฟรายที่หอมกรอบอร่อยเหมือนเดิ
คือพูดง่ายๆเฟรนช์ฟรายพอเอาเข้าไมโครเวฟแล้วอย่ากินดีกว่า
มจริง
เหี่ยวด้วย
เหนียวด้วย
มันเหี่ยวมันเป็นเฟรนช์ฟรายเหี่ยวแล้วเฟรนช์ฟรายนี่จริงๆนะไม่ต้องว่าค้างคืนนะคุณณวัฒน์
เหี่ยวอ่ะ แป๊บ
แค่ไม่กี่
เอากลับ
เดียว
ชั่วโมง
มาบ้านนะเอากลับมาจากที่ละร้านแล้วมาบ้านก็ไม่ต้องกินแล้วเพราะ
ไม่กี่ชั่วโมงก็เหี่ยวแล้ว
ใช่
ฉะนั้นนี่คือเคล็ดลับที่คุณณวัฒน์บอกอย่างแรกแต่นี่ถ้าไก่ทอดอะคุณณวัฒน์
อย่างแรกนะ แน่นอนงานเราก็มีนะฮะไก่ประเภทนี้ไก่ทอดนะครับการนำไก่ทอดนะฮะเข้าไปอุ่นในไมโครเวฟนั้นจะทำให้หนังของไก่สูญเสียความกรอบไปให้ใช้กระดาษฟอยล์หุ้มและนำเข้าเตาอบด้วยอุณหภูมิ 350 องศาฟาเรนไฮต์หรือ 175 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 10 นาทีและอบต่ออีก 10 นาทีแบบไม่ต้องห่อกระดาษฟอยล์เอาฟอยล์ออกแล้วต่ออีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ
คือพูดง่ายๆว่าทั้งหมดประมาณ20 นาที
ครับ
ใช่อย่างละครึ่ง
10 10 1อยู่ในกระดาษฟลอยด์
10 หนึ่งเอากระดาษฟอยล์ออกเพื่อให้มัน
ใช่
crispy ที่หนังอีก
มา
ให้มันกรอบอีกรอบหนึ่ง
ครั้งหนึ่ง
ผม
โอ้โหสุดยอด
ไม่ทัน
ไม่ทัน หมดซะก่อน
หมดแล้วยอม
ต่อไปอันนี้ ปัญหาคล้ายๆบ้านผมทำไข่ต้มวิธีไหนที่อุ่นนะฮะด้วยวิธีนั้นนั่นก็คือจะทำไงให้มันกลับมาสู่ในสภาพเดิมใส่ไข่ต้มลงไปในน้ำเดือดเป็นเวลา 40 วินาทีน้ำเดือดนะครับไข่ก็จะกลับมาอุ่นพร้อมทานอีกครั้งนะครับ
อ๋อทุกทีเราแช่ในตู้เย็นถึงเวลาเราก็กินเลยแต่ถ้าอันนี้คือเอาไปอยู่ต้มอีกรอบหนึ่งอะ
ใช่ แล้วบางคนแกะไข่เสร็จเรียบร้อยเอาไปใส่ไมโครเวฟก็ไม่ได้นะครับอันนี้เรื่องจริง <laughs> คุณต้มน้ำเดือดแล้วคุณนับไปเลย1 ถึง 40แล้วคุณเอาขึ้นทันที
โอเค
กลับมาสภาพเหมือนเดิมครับ
เป็นวิธีการ
ขนมปังล่ะพี่
แต่เดี๋ยว
ขนมปังนี่ยิ่งแล้วใหญ่นะครับเพราะว่าอะไรนะฮะวิธีง่ายๆคือขนมปังนะต้องพรมด้วยน้ำเปล่าน้ำสะอาดและนำเข้าเตาอบเป็นเวลา7 นาทีนะด้วยอุณหภูมิ 400 องศาฟาเรนไฮต์หรือ 204 องศาเซลเซียสนะครับ
ผมไม่เข้าใจ
เพ ราะว่าเนื่องจากว่าถ้าคุณเอาเข้าเตาอบเลยเนี่ยมันจะออกแห้งกรอบเพราะเนื่องจากว่าความชื้นมันไม่พอเมื่อความชื้นไม่พอปั๊บขนมปังของคุณเนี่ยจะถูกกริลไปนิดหน่อยมันจะทำให้ texture มันเสียไปพรมน้ำฟึบทั้งสองด้านเลยนะฮะแล้วเอาเข้าไปปั๊บเนี่ยน้ำมันก็จะถูกระเหยด้วยเตาอบ
อ๋อ นั่นคือเหตุผลที่ ต้องพรมน้ำนี่เห็นไหม หรือว่าเอาใส่เครื่องปิ้งขนมปังอ่ะก็ได้ <laughs> ได้แต่ว่าให้พรมน้ำซะหน่อย
ครับ
ใช่
โอเค
เมนูต่อมาเมนูผัดทั้งหลายแหล่ไม่ว่าจะผัดอะไรก็แล้วแต่
ผัดข้าวผัดผัดซีอิ๊ว
ข้าวผัดซีอิ๊วผัดไทยได้หมด วิธีการอุ่นที่ถูกต้องก็คือการนำไปผัดในกระทะนะฮะผัดด้วยน้ำมันอีกเล็กน้อย
อ๋อ
อ๋อ
เพราะ
หมายถึงว่าถ้าจะกินคือผัดเลย
ใช่ผัดใหม่อะผัดใหม่
ผัดใหม่
ผัดใหม่ผัดใหม่
แต่ใส่น้ำมันอีกนิดหน่อย
พูดตรงๆนะเวลาใครเคยทำแบบนี้ถ้าเข้าไมโครเวฟปั๊บนะ
ไม่อร่อย
อรรถรสเสียหมดเลยเพราะว่า texture บางอย่างมันหมูก็ต้องเป็นอีก
เออใช่
texture หนึ่งผักก็ต้องอีก
ใช่ใช่
texture หนึ่งเพราะฉะนั้นเอากลับไปผัดอีกครั้งหนึ่งเถอะใส่น้ำมันนิดเดียวนะครับนี่คือ
อืม
บอกตรงๆเลย
เมนูผัดครับ
ไม่ทัน
ไม่
ไม่ทันหรอก คือหมดก่อน
มันกินซะแล้ว
หมด
เมนูสุดท้าย
อันนี้น่ารำคาญที่สุดเลยเคยกินพิซซ่าแล้วมันเหลือไหม
ใช่มัน
มีประ
เหลือ
เหลือแล้วทำไง
จำเลยประจำ
โอ้วิธีง่ายๆถ้าพิซซ่าถูกทิ้งค้างคืนไว้จนเย็นชืดไม่จำเป็นต้องค้างคืนบางทีมันก็ชืดให้นำไปวางไว้บนกระทะ
ทิ้งไง
อืม
ใช้ไฟกลางกระทะที่ผมพูดคือกระทะเทฟลอนนะ
อ่าอ่าอ่า
จะดีที่สุดใส่เนยลงไปและปิดฝาเป็นเวลา30วินาที
เออ
นะครับแค่นี้เองเนยความชุ่มชื้นจากเนยความหอมมันจะคืนสภาพพิซซ่าให้เหมือนคล้ายๆกับเพิ่งออกมาจากเตาอบ
อ๋อทุกทีเราเอาเข้าไมโครเวฟ
30 วินาทีเนี่ย
เนยต้องเป็นเนยจืดนะครับย้ำอีกทีหนึ่งนะเนย
ทัน ทำได้
ทำได้อันนี้ทำอันนี้ดี
จืดนะครับอย่าเอาเนยเค็มนะครับ
ใช่
ตัวนี้มันจะอบขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วมันจะกลับขึ้นมาคืนชีพอีกครั้งหนึ่ง
น่าก็จะทำให้อร่อยได้และก็ความอร่อยแบบนี้นะครับก็คือเราก็ประหยัดไปด้วยไง
ครับ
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 เราไม่ต้องทิ้งโน่นทิ้งนี่ทิ้งนั่น
บอกเลยว่าต่อให้คุณซื้อมาคุณรู้วิธีนี้แล้วเอาเก็บไว้ได้ผมเสริมนิดนึงใครบางทีเก็บไม่รู้ที่เก็บถ้าเกิดจะเก็บนานๆบอกตรงๆนะ frozen ไปเลยแล้วออกมาทำแล้วมันก็เหมือนกันครับ
ใช่ใช่
เราเคยบอกไปแล้วว่า frozen แล้วต้องทำยังไงพักตรงนี้สักครู่พบสิ่งที่น่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ครัวคุณต๋อย